ฮ้อนบ่
ห่อนแล้ว เอ้ามันบ่มีลมยังเลย
อันนี้มันเหมือดอยู่เนาะมันสิถือลงมาอยู่เด่น
เละเมื่ออยู่นี่
โอ้ยหนทางกันเฮาไปอยากเว้า
ครับโอ้ยมันจะไปไซแบบนี้เลยเนี่ย
ลำบากเนาะจะไปอ่ะจะเมื่อบัน
แม่คอยอยากลากก้นอยู่หม่อง
ไปน้องบัวกัน
ให้มันไหลลงไปห้องตัวนี้นะ
จะเมื่อบันโน่นบ่ทางบ่เปิดมาทาง
ทั้งนั้นไงเนาะเนี่ยวิทย์แต่ของเฮาเนี่ยแถวนั้นเนี่ยหมดแล้ว
โอ
บ่มีบ่แห้งบ่
้
คนบ่มี
ว่างหมองเฮือนยายกะวีได้
เนาะ
มันเป็นโน่นได้วางมาเนาะเขาคนจีนใช่
นี่
กราบสบายดีพี่น้องมากินตำมะขุ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
มาลงมือเลย
มามามา
กินจะกินกันเลยตำกิน ถ้าอยากไปใช้กับผม
ไปล่างรถมันเนาะ
บอกเออคิดว่าเพิ่นไปอันเบิ่งดวง
จากอารมณ์เลยจากล่างไปแล้ว
อืม
วาง
ว่าง
ยามพวน
เลย
มากก็คือเก่าเด้อพวกนี้
เลยเนาะ
มันเรื่องอะไรวางมากเลยมัน
อารมณ์มานี่มันก็เปื้อนอีกแล้ว
เราเพื่อนกันถึงแล้วเนี่ย
แม่นแม่น
ล่างก็เปื้อนอีกแล้ว
แม่นทางกับเพื่อนพี่น้องเอ้ย
นะหนทางมันนี่มืดเลย
จะเป็นอะไรดอกเขาตำเหมือนเพชรจ้ะ
ที่ไผกินเด้อเขาน่ะเด้อ
อืมเคยรสค่ะ
มันไม่รู้ กินมันบ่ายเนาะ
เขาก็บ่ทันได้อยาก กินแต่ปุ่นนะแต่เช้า
เราน่ะกินซองเถื่ออะไรยายห่างกินเทื่อเดียว
อยากบ่ทันอยาก
สองเทือ
อืม
สองกับเที่ยงนะ
ใช่แต่เช้า
กินรสข้าวปุ้นไง
อืม บอก
เห็นหน่อยเดียวนี่ยาย อืม
สบายดีพี่น้องมาเด้อตำมะฮุงแซ่บแซ่บ
แน่น
อืม
กินแล้ว แซ่บไปก่อนนะจ๊ะ
ตำมะฮุงแซ่บแซ่บ
แซ่บแล้ว
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
แม่น
ตำมะฮุงแซ่บ
แต่ก็กินก้อนเลยเนี่ย
<laughs>
ตำมะฮุงแซ่บแซ่บ
ไก่ขาวน่ะเวียนอยู่เห็นข้าวปุ้นน่ะเวียนซับอยู่ ไก่ผูได้เนาะแม่นบอก
ไปแม่หาเว้ย
อืม
แล้วผัดไข่ผัดคือผัก
เพราะอะไรกัน
มันคือผัก
อืม
มันคือผักแบบนั้น แล้วก็เห็น
มากยังก็มักถั่วพูดเนาะ
โอ้โห
มักแปบมักแปบก็มี
แม่ แม่ไปจองเรื่อยเนาะ
มันตัวแบกกินนี่เห็นเนาะ
อืม
ถ้ามันเป็นหมายย่างๆเนาะ
หน่วยใหญ่เนาะ งามมาเลย
อืม กำลังใหญ่
อืม
ผักดิ
มากินตำมะคุงมาเด้อ มามา
เด้อมาเด้อ
ตำมะคุง แซ่บพี่น้องเอ้ย
ตำหมักละกอ
สุดยอดเลย
ตำหมักละกอว่ะ
อ่า
อืมเดี๋ยวมากินใหม่ครับเลยเนาะ
อืม อืม พัวซาแบตบอกพนังขับรถมันบอกเบาเลยบอก
อืม หัวซาสะแบก
อืม เอิ้นปูลิงพี่น้องมากินข้าวตำมะคุง ขี่รถไกลทางไป รู้จักกับเพิ่น
ไก่จะมากินน้ำ
ข้าวปุ้นตะวันบ่จัง
แซ่บไปเลย
ข้าวปุ้นเขาบีบตะวันบ่จัง
เอาเลยนะ
จังแข็งมันน่ะ
สั่งเข้ามาบ่
เขามาในหนทาง
ย่านแม่นอยู่ใหญ่ หยิบแต่เมื่อวานนี่
เพราะว่า
เขาแก่ขาย
แล่นมาพอดี
แม่ป้าอะนะ
เขาบีบ ว่านนี่แหละเขาบีบ
โอ้ มันไปว่า เนื้อมันแข็งนะ คนในบ้านนาป่งเห็นบ่
บ่กิน
มันจะผู้ใช้
ในบ้านนาป่งเขาจะบีบ มือไปมือแล้ว
คือกันก็สิไปตลาดเขาก็บีบไว้
ฮะ อะไรไปไหนกัน
บ้าไก่ตัวนี้มึงเด้อ
<laughs>
เฮ็ดยังว่ากินวะ ไก่ตัวนี้
ไก่ยังไม่ได้ตายหาคิดเมนูก่อนละ
ทำไม มันวนเหรอ
ชาร์จแบต มื้อนั้นฟ้าผ่าใส่
<laughs> บ่
มุนเลย
มันจะนะ ว่าอะไรกัน มันเกี่ยวกันเนาะ
ไม่ใช่ อยู่เลยค่ะ
ชาร์จอยู่เสียไปแล้วฟ้าแวบไฟมันบุบเลยนะ
อ๋อ
มันปั๊บนะ ตายแล้วของข่อย
เออ
มันใช้หลอกผ้า
อืม ระยะนี่ค่ะเป็นอะไรเนาะ
มันใส่สายแต่ว่าครับ มันใส่สายเราฟ้าไปนะพอใส่เลย
มันตีกลับคือเก่า
วัดของคนเหรอ
เขาจะใช้หลอกผ้าอันเพื่อนอันเท่าไหร่น้อยนะเขาใส่แล้วเพื่อนเอาออกมันพาช่องเพื่อซับเพื่อกูสิแล้ว
อืม อืม
มันดูได้ไหม
มันดูดลงไปใช้ในเฮือนมันจะไปสู่เฮือน
อืม
มันใส่หลอกผ้าออกทิ้งแล้วบัดนี้นะ
อืม
ยังไปในปั๊ม
พี่น้องเคยกินบ้านเนี่ยนะ
ตัวผู้
ถั่วฟูพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยจักเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะแต่ว่าน้องคำก็บ่ฮู้
เขากินว่าตัวผู้ คือกันคือกัน
เป็นกันบ่ อืมเอิ้นคือกัน เฮ็ดหยังกินได้แหน่ถั่วฟู
กินกับปนกับนี่นะ
นี่นะลวกกิน
แก้ว
ลวกกินก็ได้บ่โอ้
ลวกกินกับปนหนึ่งกิน
อืม
มันก็นี่
อืม
โอ้เห็นแล้วพอละ
ไปไหมลูกไปไหม
พอแล้วขอบใจเลย
คืออยากเลย
พอแล้ว
เอาละบ่
บอกว่าเรากินน้อยเนาะ กิน
กินหมดบ่
อยู่พุ่นก็กินว่าอยู่บ้านโน้นก็กินแค่ยังมี
โอ้
ครับพร้อมหันก็เลยกินของเขา
อืม อืม แซ่บเนาะยาย เฮาก็บ่ได้กินเทิงเติมเนาะ
กินได้หมดนะ
อืม พากันกินสองคนบัด กินสองคนก็แซ่บได้ สองคนก็แซ่บ มาเด้อมากินนำกันได้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ เพราะว่าอยู่นอกอยู่เมืองนอกเมืองหน้าหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ
ฝั่งลาวไทยบ่
อ่า
ฝั่งลาวฝั่งไทยมาเด้อกินนำกันเด้อ
มื้อนี้ก็ฝนบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ได้ตกแต่ว่าทางเปื้อนเปื้อน รถเขาเจ้าข้ามจนตายคาที่รถ
หน้าบ้าน
นี่หน้าเฮือนนี่ทางเปื้อนแฮง ก็ยันฝนสิตกมาอีกเนาะ ได้ยินข่าวเพิ่นว่าวันที่ 28 หาวันที่ 30บ่ฝนสิมาอีกคือจังว่าบ่น้องคำก็ยังบ่ฮู้ <laughs> เห็นแต่เพิ่นแชร์ในโทรศัพท์
ตำบักพริกแห้งมันเผ็ด เผ็ดยัง
หมากที่อ่อนก็บ่มีเนาะ ตะกี้น่ะหลายหลาย บางเดือนก่อน
เอ๊ะไม่ล่ะ เอาไม่ล่ะ
มันหาเบิด ตำแกงง่วงจากบาท
คือยังไงแต่ว่า
มะเขือเขาเจ้าให้เอาขวดมันออกเขาเจ้า เป็นไข้จังสิเซาไว อุ้ยใหญ่แฮงอ่อนอยู่แล้ว พอมากินใส่ผัก มื้อนี้ครึ้มครึ้ม ฝนบ่ตกทั้งวันเลย บ่มีแสงแดด
อ่ะน้ำเป๊ปซี่
โอ้ เราเอาเป๊ปซี่มาให้กินอีก โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
แบ่ง
หายหมดขวดบ่นี่
ฮะ
หายหมดขวดบ่นี่
ให้กินหมดเลยนะ
หวยกินหมดได้กันมาให้เบิด
กินแก้เผ็ดบ่ แม่กินข้าวกันกระแสบเลย มันแนวมันเยอะ
อืม เอาเนื้อมันเหรอ
อืม แซ่บ
บ่เคยกินบ่ มันอยู่บ้านยายได้กินบ่
แม่นอยู่บ้านบ่ได้มี ได้มากันนะ
มันอยู่บ้านยายจังได้กินบ่
แม่น มันถั่วแปบ มันจะมากันนะ อยู่พักตำลึง อยู่บ้าน แผ่นมอ
หมอควาย
แผ่นมอ
หมอสัตว์
แผ่นมอซัดเพิ่นสลัดเพิ่นขี่รถขึ้นทั้งโคกเพิ่นย่านรถเพิ่นค่า รถตะเคียนนะคะ
เขาอยากลอยน้ำเนาะ
อ่า
พออยากลอยน้ำ
อืม นี่อ่ะพี่น้องเอ้ยไอคิวกับบ่สบายอยู่ ไอคิวกับไข่อีกแล้ว จังหวะแม่นแนวยังวะ เจ้าแต่ไข่อยู่
อาบน้ำค่ำมันอาบไปเว้นก็พอ
แม่นบ้านนี้บ่อาบให้แล้วบ้านเสร็จเอา
ค่ำมาก็เช็ดเอา
ยังทำ
ฉีดอาบไปเว้น
เสร็จอ่ะเนาะ
มันก็ฝนตกอากาศเย็น
แม่น
อาบน้ำเย็นแล้วก็ซีดอีก
คือว่าอะไรของเมื่อนี่ สารพิษมันมานำไอฝนหรือว่าน้ำอากาศ เฮาส่องบ่เห็น สารพิษหลายของเมื่อนี่ มันคือดังฟอกดังไฟเนาะ สูดขยะขยะ อืม ครับ คนไกลทางมากเอิ้นเขาเจ้ากินตำมากหุ่ง
มันสิได้บ่
อืมแซ่บบ่เลย
เข้ามางานแบบเพชร
<laughs> เผ็ดบ่ ยายอย่าเพิ่งหายเลยยาย มันเผ็ดซ้ำหน่อยแล้วนะ สามใส่ซอง หาหน่อยเนาะไอ้เด่นมันตำบ่ไหลซับ เผ็ดเนาะถือหาวเนาะ
หาเพชรเนี้ย
มา ถือหาวมันเผ็ด ซึ่งเขาเจ้าเห็นเฮือนเขาเจ้าบ่ เสียงแอนแอนฮะ
เวียด
โอ้เวียด อืม
ช่างเวียด
โอ้ อืม ฮ้อนบัด กินเผ็ดได้บัดฮ้อน อืม อืม แซ่บเลย แซ่บเลยพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง คลิปนี้น้องคำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป ผิดพลาดประการใดก็ขอ <laughs> โทษนำหลายๆ กล่าวคำว่าสบายดี ยายเพิ่นท่าเอาแฮง
เผ็ดแฮง